สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ จักเงียงดอก ขับรถมาจากทางบุรีรัมย์เนาะผ่าน บายพาสสินไหมเนาะก่อนจะขึ้น M6
เยี่ยม
เขาเขียนไว้ข้างทางว่า
หนูนากินดิบว่าซั่น
หนูนากินดิบ ก็เลยตกใจจอด
ก็เลยจอดเบิ่งมันแม่นอีหยัง
อ๋ออันแรกคือขายหนูนา ข้างล่างก็คือข้าวโพดกินดิบ
ข้าวโพดกินดิบ
ลมพัดเข้ามาข้าวโพดหล่นโอ้ยไม่ค่าก็ได้
หนูนากินดิบตกใจเบิด
หนูนากินดิบตกใจเบิดนี่ข้าวโพดไม่ได้ต้มนะพี่น้อง
สดๆเลย
เออ ดิบๆเลย
ผู้ใดเคยกินบ่
เขาว่ากินดิบได้อ้าวลองเบิ่งนี่เนี่ย มันยังอยู่ในฝักในอย่างยังไม่ได้ต้ม อีหยังเนี่ย
มวย
ฮะ
มวยข้าวโพด
เฮ้ยใส่คำนี้บ่ได้นะเนี่ย
ได้
ได้อยู่บ่ ฮามอย
<laughs> มอย
อะไรอ่ะ พี่น้องมาเบิ่ง ผมก็บ่ค่อยถนัดปานใดหรอก
ดูสิ สีม่วงด้วยนะทุกคน
อย่างนี้เหรอ
ใช่ สวยงาม
อุ้ย ข้าวโพดกินดิบจริงเหรอเนี่ย มันจะไม่ยิงทองสิวะ เอาผู้ใดเคยกินแล้วคอมเมนต์นะ
เขาบอกว่ากินดิบได้เขาบอกอ่ะ
เออ ว่าดิบก็ดิบวะ
ยอมสีไปแล้วนะสีมะฮอกกานีเนี่ยนะ <laughs> สีแดงมะฮอกกานี
อ้าว นี่ โอ้ย ลองเบิ่งพี่น้อง
สวยงาม
บอกเคยกินเพื่อน เขาบอกกินดิบได้เลย อ่ะ ว่าแล้วก็ลองทดสอบ
ดูสีสวยมาก
ไม่เป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะกินได้แท้ปะเนี่ย
ดูสีมันออกม่วง ลองเบิ้ง
เฮ้ย กรอบอร่อย
หวาน ข้างในมัน เป็นสีเหลืองๆนะ
นะ เบิ่ง ใส่ใน
สวย
มันก็สีออกทั้งสีกันเนี่ยใส่ในมันน่ะ อ่ะให้ก็ดีหน่อย โอ้ยอ่ะ กินได้แท้หมดเลย เว้ย
หวาน หวานมันหอม
หนึ่งเลยนะกรอบ หวานมันหอมแล้วก็มีความฉ่ำด้วย
เป็นของหวานก็สิแซ่บ
เนี่ย มันก็สีใสมันเนี่ยนะพี่น้องมัน
สวย อยากได้พันธุ์มันไปปลูกด้วยเนาะ
เอาผู้ใดมีอย่าง ส่งมาขายนะแบบ
ไม่ถูกๆนะเนี่ย
เท่าไหร่อ่ะ
สี่ฝั่งนี่เธอว่าอะไร
เท่าไหร่60 บาท เจ้าบาท
160
สี่ฝัก 160
ใช่ ตกฝักเท่าไหร่
โอ้ กูดีแฮนด์นี่ไว้ก่อนเนาะ
ตกฝักเท่าไหร่เท่าไหร่
ฝักละ 40
เฮ้ย 100 กับสี่ฝักก็ 100 แล้ว
ฝักละ 60
ฝักละ 60 บาท
ไม่หรอ กูตกเลขเลย
ไม่ใช่ เกิน 70
มันเป็น 70 ตรงไหน มันสี่ฝักมัน 160 อ่ะ มันตกเลขหรือเปล่าเนี่ย 1 4 4 2 8 4 3 2 4 4 16
ก็ถูก
ก็ฝักละ 40 บาท
ใช่เหรอ
ก็ 160 บาทว่าแม่นเนี่ย ก็ฝักละ 40 บาท หย่องเลย ปึก
จ้า พูดว่าปึก เขียนหนังสือบ่ถืก
มันคุ้มเนาะ 40 บาทนะ มันสีเหลือง เบิ่ง เบิ่ง
เอา นี่กลัว
กลัวกินเนี่ย ปลากินอยู่เนี่ย กลัว
ไปง้อยอยู่ข้างๆ
เอามัน
นี่ เอา
แซ่บ
แบบ เอาละ กินแก่นมันเลย
บ่ให้เหลือ แซ่บ เบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่งภายนอกนี่ก็จะคิดว่าข้าวโพดทั่วไปเลยเนาะ เนี่ย พอเบิ่งภายในมัน เบิ่งภายในว่าซั่นวะ เบิ่ง มีทรงผมอะ
มีไฮไลท์ ไฮไลท์ทองเอ้ย
เบิ่ง
ไฮไลท์ขาว
เบิ่งสีดีๆ พี่น้องเบิ่ง แกนก็เป็นสีนั่นละเท่ เบิ่ง เบิ่ง เบ้ย ไฮไลท์พร้อม อันนี้ติตัวนี้ ที่มาที่ไปอะ เบิ่งเอาเลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บอยู่ อันนี้เบิด พักเสียงของพ่อละ
จ้ะ
นี่ไม่เบิด
แซ่บ
เอามาใส่ทรงผม เอามาใส่ เอามาปลูกมา เบิ่งพี่น้อง
งามงาม คือสีมันงามอ่ะ สีแดง นวลเยี่ยม
แซ่บอยู่พี่น้อง
โอ้
ฝักทั้งบ่
คนละครึ่ง โอ้ ตอนนี้เนี่ยฉันมาไปเก็บแล้วฉันจะเฮ็ด เอาไอ้ตัวนี้ไว้ยาวๆ แล้วก็เอาไว้มัดผมให้มันทำเป็นตุ๊กตา <laughs> อันนี้หัวยึงหมดแล้ว
หนักนำนี่แหละพี่น้อง ว่านะ นะเบิ่ง
บ่หนักดอก หนักนำเปลือก
ทรงผมเนาะ เว้ย คักอีหลี
เบิ่ง โอ้ อื้อหือ สวยงามตาม
เนาะ ท้องเรื่อง มันจะกินเนาะ
เอาเถอะอันเดียว
เอาหน่อย
จากนั้นมันหวานซื้อ
เสียสละเอาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า เฮ้ย มีอะไรโผล่ขึ้นมาด้วยนะ
ใส่หน่อย สวยงาม
ครับ จะเห็นผู้เฒ่าลางคนน่ะ เพิ่นกินอ่ะ เพิ่นสิลิเอา
ทีละอันเนี่ย
ทีละอัน ทีละกระนั่งกินนั่นน่ะ
เจ้าบ่ดีเด้ผู้เฒ่า
แต่นี่ไม่ได้ต้มนะพี่น้อง ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้ต้ม เป็นข้าวโพดสด กินดิบ
โอ้ ยังหอม เบิ่งแต่เปลือกเอาโลด เปลือกยังดิบอยู่
พวกเจ้าแบบพันไม่ได้ใส่เนาะ <coughs> ผักนี่หวานว่ะ
หวาน
หวานครับ แบบ เฉพาะกดดีมันย่านเลย เบิ่งเที่ยวเบิ่งเด้อ เบิ่ง <laughs> เบิ่งหมกตา
ปูดตะปิดอยู่
สีมันเป็นคือดวงตา ใส่จังซี่เป็นจั่งใด ใส่เข้าไปไง
ก็จะพูดพูด
แล้วก็หมุนออกมา เอาละครับ
เบิดแล้ว
พี่น้องครับ ลองเอามาซื้อให้พี่น้องกินเบิ่ง ผมว่าบางคนก็รู้
น่าจะยังไม่เคยกิน
ว่ามี บางคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำเนาะ แต่ว่ามันก็แปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกัน ข้าวโพดกินดิบ สี
สีม่วง
ออกม่วงๆ แซ่บ อ่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนคือเก่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๊เจแซ่บอีหลีสองคนเราคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะกินอะไร ฝากติดตามด้วย สวัสดีค่ะ